สนิมอยู่เนาะค่ะ ค่ะขัดไปเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง เป็นสนิมเนาะค่ะพี่น้องสีเพิ่นลอกเนาะค่ะก็เลยต้องมาเฮ็ด เริ่มต้นด้วยการแกะ อันที่มันพองออกค่ะสีเก่าที่มันพองเกาะมันก็สิสีติดบ่ดีค่ะ เราก็เริ่มเอาสีกันสนิมมาแล้วค่ะ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยไว้สนิมเพิ่นก็สิลุกลามไปเรื่อยเนาะค่ะ แล้วมันก็สิเฮ็ดให้รถเราสิเกาะแบบหนาขึ้นเนาะค่ะ หนาขึ้นก็สิบ่เห็นสีเก่าเลยเนาะค่ะบ่เห็นสีเก่าของรถเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยืดอายุเพิ่นไปเนาะค่ะ นี่ค่ะอย่าลืมดูแลคนที่ก็บ่เป็นการดีกับต้นยางเราเนาะค่ะ ก็คือว่าเราเทเป็นหม้องเวลาเราอันนั้นแล้วเราก็เอา ฮอร์โมนกันเชื้อราได้เนาะค่ะ
โฉมแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ค่ะแปรงใหม่แล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะแจ่มเลยค่ะ
คันเก่า
ค่ะ เพราะว่ามันเอ่อ นะคะหม้องใดที่พองขึ้นมาเราต้องแกะออกให้เบิดเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ นำขอบนำหยังก็แกะออกค่ะพี่น้องแล้วก็ขัดไปเรื่อยๆฉีดตามที่เราหม้องเราเทมันก็ มันก็ช่วยรักษาต้นยางได้นำอีกระดับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง คันคันคันเลยเด้อค่ะ ผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้แห้งเราก็มาทารอบสามค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่รอบสามสังเกตได้ว่าสีมันก็ได้เนาะค่ะ
โฉมแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ค่ะแปรงใหม่แล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะแจ่มเลยค่ะ
คันเก่า
ค่ะ เพราะว่ามันเอ่อได้เนาะค่ะ
แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ค่ะแปรงใหม่แล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะแจ่มเลยค่ะ
คันเก่า
ค่ะ เพราะว่ามันเอ่อ
แปลงโฉมแล้วเรียบร้อย
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไล่แฟนเพจค่ะ
ได้รถยก
มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาแปลงโฉมรถ
คันเก่า
เข็นคู่ชีพรถหัวมันก็สิเหี่ยไปทั่วสวนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลอกแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดออกค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นสนิมเนาะค่ะพี่น้องสีเพิ่นลอกเนาะค่ะก็เลยต้องมาเฮ็ด เริ่มต้นด้วยการแกะ อันที่มันพองออกค่ะสีเก่าที่มันพองจั่งใดก็ บ่แม่นว่าดูซื่อๆบ่สนใจเนาะค่ะเทิงดูเทิงแลเทิงรักษาล่ะค่ะ คือกันเนาะค่ะสิ่งของที่เรามีก็เทิงดูเทิงแลเทิง ค่ะเปลี่ยนเอาเป็นสีใหม่เลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ทาให้ทั่ว ยายทายายทาทั้งหมดสามค่ะเปลี่ยนเอาเป็นสีใหม่เลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ทาให้ทั่ว ยายทายายทาทั้งหมดทาทับสีเก่าไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเราเอากระดาษทรายถูแล้ว มันก็ลื่นลื่นแล้วเนาะค่ะค่ะ สีก็จับดีอยู่เนาะค่ะ แซมนี่มันก็อายุการใช้งานเพิ่นก็สิน้อยเนาะค่ะ ถ้าเราดูแลแล้วก็รักษานี่เราก็สิสามารถยืดรถรั่วมันก็สิเหี่ยไปทั่วสวนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลอกแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดออกค่ะพี่น้อง ค่ะ เช็ดออก เพื่อว่าให้บ่ให้เป็นมีฝุ่นเกาะเนาะค่ะ เช็ดสองรอบเลยเด้อค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้ามันมีฝุ่นแซมนี่มันก็อายุการใช้งานเพิ่นก็สิน้อยเนาะค่ะ ถ้าเราดูแลแล้วก็รักษานี่เราก็สิสามารถยืดสิเกาะแบบหนาขึ้นเนาะค่ะ หนาขึ้นก็สิบ่เห็นสีเก่าเลยเนาะค่ะ บ่เห็นสีเก่าของรถเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นำขอบจั่งซี้เนาะ ยามเราดำเอายางใส่แล้วดำนี่มันก็ มันก็เฮ็ดให้มัน เอ่อ เสียดสีกับอันนี้มันก็เฮ็ดให้เสียดตามที่เราหม้องเราเท มันก็ มันก็ช่วยรักษาต้นยางได้นำอีกระดับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง คัน คัน คันมันไปแล้วค่ะพี่น้อง อิหยังก็ตามที่อยู่นำกันกับเรา บ่ว่าคนว่าสัตว์ว่าสิ่งของเราก็ต้องดูแลนะคะ หม้องใดที่พองขึ้นมาเราต้องแกะออกให้เบิดเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ นำขอบนำหยังก็แกะออกค่ะพี่น้อง แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆ สนิมเนาะค่ะพี่น้อง สีเพิ่นลอกเนาะค่ะ ก็เลยต้องมาเฮ็ด เริ่มต้นด้วยการแกะอันที่มันพองออกค่ะ สีเก่าที่มันพองค่ะ เปลี่ยนเอาเป็นสีใหม่เลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ทาให้ทั่ว ยายทายายทาทั้งหมดสายเนาะค่ะ
แปรงแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ค่ะ แปรงใหม่แล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะแจ่มเลยค่ะ
ใหม่ คันเก่านี่ล่ะ
ค่ะ เพราะว่ามัน เอ่อ เป็นแซมนี่มันก็อายุการใช้งานเพิ่นก็สิน้อยเนาะค่ะ ถ้าเราดูแลแล้วก็รักษานี่เราก็สิสามารถยืดฉีดตามที่เราหม้องเราเท มันก็ มันก็ช่วยรักษาต้นยางได้นำอีกระดับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง คัน คัน คันได้ละค่ะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้สนิมเพิ่นก็สิลุกลามไปเรื่อยเนาะค่ะ แล้วมันก็สิเฮ็ดให้รถเราหมดอายุการใช้งานของเพิ่นเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้เราบ่ต้องซื้อดู๋บ่ต้องสามรอบค่ะพี่น้อง นี่รอบแรกก็ปล่อยให้แห้งเนาะค่ะ ปล่อยให้แห้งมาทาอีกรอบสองค่ะพี่น้อง นี่รอบสองเนาะค่ะนี่ ทาให้ทั่วคือเก่านั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ เนาะค่ะ แล้วก็เอากระดาษทรายไปถูเนาะค่ะ ถูสนิมที่กินออกเนาะค่ะ หม้องใดที่พองขึ้นมาเราก็แกะออกแล้วก็หัวเนาะค่ะ เวลาเอาไปเก็บยางก้อนถ้วยนี่ น้ำกรดที่อยู่ในยางก้อนถ้วยที่เราเอาผสมยางน่ะมันก็สิ
แปลงโฉมแล้วเรียบร้อย
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไลแฟนเพจค่ะ
ได้รถอยู่
มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาแปลงโฉมรถ
คันเก่า
เข็นคู่ชีพยานไปเนาะค่ะ
แปลง
ค่ะ ทาให้ทั่วๆดูแลกันไปนี่ล่ะค่ะ คือกันกับ อ่า คนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คันอยู่นำกันก็ต้องดูแลกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แม่นว่าสิ เพราะว่าถ้าบ่ อ่า ลื่นในมือนี่แปลว่ายัง ยังมีสนิมอยู่เนาะค่ะ ค่ะ ขัดไปเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง มันตัวแบบว่าถ้ามันห่างแล้วก็บ่สนใจเนาะค่ะ ต้อง ต้องดูแลเนาะค่ะ ดูแลกัน เฮ็ด อ่า ยืดอายุการใช้งานของ ยืดอายุเพิ่นไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมดูแลคนที่มันตัวแบบว่าถ้ามันห่างแล้วก็บ่สนใจเนาะค่ะ ต้อง ต้องดูแลเนาะค่ะ ดูแลกัน เฮ็ด อ่า ยืดอายุการใช้งานของที่เฮาฮักที่อยู่ใกล้ชิดเฮาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เป็นสนิมเนาะค่ะพี่น้อง สีเพิ่นลอกเนาะค่ะ ก็เลยต้องมาเฮ็ด เริ่มต้นด้วยการแกะ อันที่มันพองออกค่ะ สีเก่าที่มันพอง ดูแลกันไปนี่ล่ะค่ะ คือกันกับ อ่า คนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คันอยู่นำกันก็ต้องดูแลกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แม่นว่าสิที่เฮาฮักที่อยู่ใกล้ชิดเฮาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ได้เนาะค่ะ
โฉมแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ค่ะ แปรงใหม่แล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะแจ่มเลยค่ะ
อยู่ คันเก่านี่ล่ะ
ค่ะ เพราะว่ามัน เอ่อ เป็นท่าค่ะพี่น้อง ค่ะ ทา ทาให้ทั่วเลยเด้อค่ะ ทาให้ทั่วเนาะค่ะ ดูแลก็ละ ลามไปเต็มสวนนะคะ มันเหี่ยไปเต็มสวนเนาะค่ะ มันไปฉีดตามที่เราหม้องเราเท มันก็ มันก็ช่วยรักษาต้นยางได้นำอีกระดับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง คัน คัน คันเลยเด้อค่ะ ผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้แห้ง เราก็มาทารอบสามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่รอบสามสังเกตได้ว่าสีมันก็ถูขัดออกไปเรื่อยๆ ขัดจน ขัดจนมันลื่นในมือพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แลเนาะค่ะ เอาใจใส่บ่แม่นดูซื่อๆแล้วก็แลซื่อๆผ่านไปเนาะค่ะ รู้ว่าพังก็แลเบิ่งก็บ่ซ่อมบ่เสียค่าใช้จ่ายโดยบ่จำเป็นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ทาให้ทั่วเลยเด้อค่ะพี่น้อง ทาที่เฮาฮักที่อยู่ใกล้ชิดเฮาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ แซมนี่มันก็อายุการใช้งานเพิ่นก็สิน้อยเนาะค่ะ ถ้าเราดูแลแล้วก็รักษานี่ เราก็สิสามารถยื้อแลเนาะค่ะ เอาใจใส่บ่แม่นดูซื่อซื่อแล้วก็แลซื่อซื่อผ่านไปเนาะค่ะ รู้ว่าพังก็แลเบิ่งก็บ่ซ่อมบ่เช็ดออก เพื่อว่าให้บ่ให้เป็นมีฝุ่นเกาะเนาะค่ะ เช็ดสองรอบเลยเด้อค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้ามันมีฝุ่นเกาะมันก็สิสีติดบ่ดีค่ะ แล้วก็เริ่มเอาสีกันสนิมมาดูแลกันไปนี่ล่ะค่ะ คือกันกับ อ่า คนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คันอยู่นำกันก็ต้องดูแลกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แม่นว่าสิอายุการใช้งานของเพิ่นเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้เราบ่ต้องซื้อดู๋ บ่ต้องก็บ่เป็นการดีกับต้นยางเราเนาะค่ะ ก็คือว่าเราเทเป็นหม้องเวลาเรา อั่น นั่นแล้วเราก็เอา